สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด สิบสี่ ตันกับ สองร้อย กิโลกรัม โอ้งานลอกนาพี่น้อง ดินสวยมาก kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด หกพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ คันนี้ หล่อมาก แกะป้ายแดงมาสดๆเลย แกะเงินสดด้วยครับ โอ้รถดำก็หล่อ รถขุดก็เท่ kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ตัวท็อปนะครับ ทำนาเสร็จก็ลอกนาเลย ทำไมถึงลอกนาเพราะว่านามันสูงครับ ทำนาแล้วไม่ได้ข้าวได้แต่หญ้า ก็เลยต้องลอกนาให้เสมอ นะครับ สิบสี่ ตันก็สองร้อยกิโลกรัม สำหรับหนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด เอา เจ โอ แปด ซี ครับไม่มีโบคันนี้ ซีรีส์ห้าร้อย โอ้ นี่ครับถอยมาถอยมา ลอกนาประมาณ โอ้น่าจะเป็นพันเที่ยวนะ ซี เจ เจ ครับ Isuzu ซี เจ เจ หรือว่าชื่อเต็มๆว่า จี จี ซี เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ เค เอส เค ศูนย์สอง แปดสิบเก้า พลังม้าครับ
ไปโอ้โหเมื่อวานสวยเลยไป
ฮะ
เมื่อวานคุณโบยังสวยเลย
โอ้ ลืม อ่ะ ซีรีส์ห้าร้อยครับ อู่สวนศักดิ์ ตั้งรับ ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก สเปคแคป เจ โอ แปด ซี ครับนะ มันจะมี เจ็ด อี แปด อี แปด ซี อ๋อ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบัตรเม็ดบักเก็ตของเขา แปดสิบเก้า พลังมาครับวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ขับโดยน้องต้นนะครับ น้องต้นไทยเจริญ พ่อชื่อไทยลูกชื่อต้น ต้นไทยแล้วก็เติมเจริญเข้าไปครับนะ ต้นไทยเจริญทรัพย์ <laughs> อ่ะ จะใช้คำว่าเจริญอย่างเดียวครับเจริญจริงๆพี่น้อง โอ้ แกทำงาน work มากครับทีมนี้ดูรักษารถเลยพี่น้อง หกพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงครับ ยังกิ๊กเลย โอ้ โอ้ใส่หลายครับใส่หลาย หน้าดินครับหน้าดิน ครับเป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบความเร็วอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ ต้องไปเตือบเตือบเตือบนะไม่รีบครับไม่รีบ เพราะว่าจะ โอ้อันนี้มันรอย <laughs> น่าจะรอยรถเกี่ยวจมพี่น้องเนี่ย ลากกันวุ่นวายเลย โอ้ หรือว่ารถอัดฟาง แอล ซี พี่น้อง L ก็ long C ก็ crawler ไวเทคเจ็ดสิบเซนติเมตร ความกว้างนะ roller เจ็ดครับ carrier สอง โอ้ความยาวในเทียบเท่าสองร้อยนะ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี เออดูดิ แกจะให้ วางรถนะครับหรือว่าเดินรถเสมอเนี่ย ยืนรถเสมอ แล้วก็เวลาเดินรถแกจะเดินนิ่มๆนะครับคือเดิน เดินไม่รีบไม่ร้อนนะ ดูเอาพี่น้องดูเอาเดินแค่นี้แหละ นะครับ ช่วงล่างนั้น เฟรมเป็นตัว X ครับเสริมด้วยเหล็กสองแฉกนะครับกันล้อน้ำอ้า เพื่อใช้ไปนานๆบั้นท้ายจะใหญ่ครับรุ่นสิบเอ็ดเนี่ย สี่มิลครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก เก๋งนี่นิรภัยครับ อ่ารถดำไปไหนหมดเนี่ย วิ่งกันห้าหกคันนะครับ อ่าสบายสบาย ตั้งตั้งรอตั้งรอ ดูหลอดไฟก่อนบางทีผมก็ลืมพี่น้องนับหลอดไฟว่าเอ๊ะรุ่นสิบเอ็ดมีหลอดไฟกี่ดวง อ่าสองครับนะสองบนหัวเก๋ง สามบนทางเหยียบขึ้นสี่ อ่า ตรงโค้งนะโค้งบูมนะครับ อ่า หนึ่งสองสามสี่ อีกแค่สี่แล้วไฟไฟท้าย เดี๋ยวดูช่วงล่างเขาก่อน หกพัน หนึ่งร้อย ชั่วโมงพี่น้องนี่ ยังเต็มนะ ติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย โอ้ไม่ ไปถึงบ้านแกจะล้างทุกวันครับ นะ ตัวเดินนะครับเนปเจสโก้ ปั๊ม เค ห้า วี นะครับ โอ้ ทีมงานต้นไทยเจริญแกะ แกะมาสดๆร้อนๆนะพี่น้อง เจ้าโรโบคอปนี่ เออ หล่อมากครับ สองสี่นะสองสี่หก เอช เค หก เอช เค นะครับก็ เป็น เอ้าโอ้วันที่ป่า โอ้
เอาอีกเอาอีก
เด้ โอ้ อัน แห้งบ่แห้งบ่ แรงไหม โอ้ จวดจวดเลย สองสี่นะพี่น้องขับเองเลย ป้าไทยขับเองครับนักเลงพอ หก เอช เค ก็ หกสูบของมันเร็วนะ โอ้อย่าว่าเลยนี่เครื่องสิบล้อคักๆนี่ หก เอช เค อู่สวนศักดิ์ เดี๋ยวจะขอดูข้างในเขาหน่อย โอ้ เห็นบอกว่าตัวนี้นี่ เฉียดเฉียดล้านนะน้องคันนี้ หนึ่งล้านมีทอนครับ หกน็อตหน้าหลัง แล้วก็ยางก็ปกติครับนะมาตรฐาน แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก อ่ะ เจอรุ่นสิบเอ็ดนะ โอ้ตักนาทีเดียวก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ดินอ่อนๆเออ มาตรฐานเนาะมาตรฐาน โอ้ป่าไทยขับขับเองเลยครับ คอแฟด สี่ เอช เค ก็เหลือเฟือนะแต่ว่าแกใส่ หก เอช เค เลย เออ รอครับรอ โอ้อู่สวนศักดิ์ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับนะเรื่องรถดำเนี่ย บุรีรัมย์เฉพาะบุรีรัมย์เนี่ย รถอู่สวนศักดิ์นี่เป็นร้อยคันนะพี่น้อง อ่ะดู รุ่นสิบเอ็ดต่อครับ เก๋งนี่นิรภัยน้องแข็งโป๊กครับโครงสร้าง แอร์เย็น เบาะนุ่ม เครื่องเสียงเพราะครับ <laughs> ประหยัดนะประหยัด เอา ระเบิดคันแทหน่อย โอ้ตรงนี้เป็นโพนนี่นี่ ดูแกเสะ อ๋อแกทุบก่อน ไม่เอาไปเป็นก้อนนะครับ โอ้ งานละเอียดงานละเอียด ค่อยๆครับ แล้วก็บด ไม่ยกเป็นเป็นแผ่นเป็นก้อนไหมนะ เวลา เอาไปเทจะได้สวยงามครับ บุงกีนี่ห้าฟันอะดูเดินนะเดินนะ แกจะเดินอย่างนี้เลยพี่น้อง การันตีเลยว่าคันนี้นี่หมื่นชั่วโมงนี่ ช่วงล่างนี่ยังเต็มเลยครับนะ หมื่นชั่วโมงยังไม่ต้องเปลี่ยนโซ่ครับ โอ้ อีสุเดก้าครับ ร้อยเก้าห้า ตั้งรับ ก็รถขุดขนาดร้อยสี่สิบมีร้อยสามร้อยสี่ร้อย สามห้า ก็มีมีค่ายโกบิโก้นะครับนะที่ เป็น แอล ซี อ่ะ อันนี้ดูข้างหลังก่อนคลิปนี้ สนใจก็อริยะจัดให้ครับ ตัวนี้ค่าตัวนี่ จำได้นะตอนแกะมาใน สามล้านนิดๆครับนะ เงินสดซะด้วย รู้อย่างนี้เอาตั้งนานแล้วว่าซานเพิ่นว่านะ รู้อย่างนี้จัดตั้งนานแล้ว นี่ก็ น่าจะย่างเข้าสี่ปีวะครับ ย่างเข้าสี่ปีพี่น้อง ยังเปรี้ย เร็วแรงประหยัดอะไรหาง่ายครับสามสิบสองสาขาทั่วประเทศสำหรับอาริยะ หรือว่าท่านใดที่ชื่นชอบส่วนรายได้ครับนะการันตีเลยว่า ทีมงานต้นไทยเจริญนี่ ไม่เอาเยอะพี่น้อง วันละเจ็ดพันพอ นะครับ หักค่าใช้จ่ายแล้วนะ เจ็ดพันถึงหนึ่งหมื่นนะครับคันนี้ ว่าทีมงานเขามีรถถึงรถดำนี่ประมาณเจ็ดคัน เจ็ดคันคันละยี่สิบเที่ยวก็ร้อยสี่สิบนะต่อวัน เขาจะทำระบบครับนะ แปดโมงลุยงาน ห้าโมงหกโมงหยุด นะครับ งานเขาจะมีตลอดนะครับ มีจนถึงสงกรานต์ สำหรับทีมงานนี้ ถือว่าสายแข็งบุรีรัมย์อีก สายหนึ่งครับหรือว่าอีกทีมหนึ่ง แล้วก็อยู่ในระบบระเบียบพี่น้อง โออิชิก็จัดนิดหน่อยนะครับ เงินเงินก็จะได้เยอะ เอา เวลาหมดหมดเวลาพี่น้องโมไปโมมาสิบสามนาที เออ รู้สึกว่าจะ อากาศหนาวช่วงนี้ครับ เป็นหวัดคัดจมูกอยู่อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ